วันนี้นะก็จะมาทดสอบเดี๋ยวทดสอบให้ทุกคนดูอีกเม็ดหนึ่งนะ2เม็ดนะคะไม่ขาดทุนทุกคน <laughs> คุ้มค่ากับการที่จบแล้วขอโหลดคลิปได้ค่ะพี่เปิ้ลนะคะได้เลยได้เลยนะเพราะว่าปุ้มอยากจะทดสอบให้กับทุกคนดูเพราะว่าก่อนที่จะทานปุ้มก็ทำแบบนี้ปุ้มไปดูคลิปของครูพิพรนะคะที่ครูเคยทดสอบให้ดูนะคะแล้วปุ้มก็มาทดสอบกับตัวเองเพราะว่าชอบนะคะอยากพิสูจน์กับตัวเองนะคะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวห่างๆนิดนึงนะคะนี่คือสมุนไพรแคปซูลนะคะที่มีสมุนไพร9ชนิดนะคะที่ปุ้มทานอยู่ต่อเนื่องสม่ำเสมอไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมที่เรากินแล้วถึงสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนนะนี่คือคำตอบนะคะไม่ต้องบอกว่านี่คืออะไรนะเป็นแค่บอกว่าสมุนไพร9ชนิดทุกคนเดี๋ยวปุ้มให้ดูอีกเม็ดหนึ่งนะคะ ชอบนะคะทุกคนนะคะเป็นสมุนไพรที่แบบมีฤทธิ์ร้อนข้อให้หมดเลยนะเสียดาย <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวให้ดูพี่นิดมาเมื่อกี้นะพี่นิดยังไม่ได้ดูเลยนะคะทุกคน แล้วก็บวกกับแก้วนี้ก็คือชาชงนะคะนี่คือชาชงนะคะทุกคนนะคะเห็นไหมคะ นี่คือน้ำสีแดงๆนะคะสีโอ้ยทุกคนค่ะเชือกหลุนไปแล้ว สีแดงๆออกฤทธิ์แล้วเห็นไหมคะว่า แล้วเดี๋ยวก็จะคนๆให้ดูนะคะคนๆให้ดูนะคะ โอ้ยทุกคนหล่นแล้วหล่นแล้วกรี๊ดนะคะให้ทุกคนดูอีกรอบนึงนะคะนี่คือเม็ดที่2ทุกคนนะคะกินวันละ2เม็ดนะคะได้ขนาดนี้นะจับไขมันทุกคนลองคิดดูปุ้มใส่น้ำมันลงไปนะคะทุกคนเยอะมากเลยเมื่อกี้นะคะแล้วนี่ทุกคนหยดลงมาแล้วก็ ทุกคนว้าวนะคะนี่คือสมุนไพรของครูพิพรที่ครูคิดมาทุกคนนะคะใครได้เจอสมุนไพรนะคะคนนั้นโชคดีมากๆใช่เลยทุกคนนะคะนี่คือสิ่งที่ปุ้มอยากจะมาบอกฟินตอนหล่นนี่เลย <laughs> ใช่ไหมพี่จ๋าทุกคนแล้วทุกคนดูนะคะ นี่คือสมุนไพรที่เป็นแบบชงนะคะสมุนไพรแบบชงนี้นะคะเขาก็จะไปช่วยทำให้น้ำกับน้ำมันเนี่ยค่ะรวมตัวกันนะคะแล้วก็จะขับออกมาทุกคนก็อาจจะมีบ้างนะที่เป็นชั้นนิดหน่อยแต่เนี่ยค่ะข้างล่างเขาก็จะมีอยู่นะคะเป็นสมุนไพรที่จะไปช่วยเนี่ยค่ะไปขับน้ำมันจับกับน้ำทุกคนนะเขาจะไปจับกับน้ำแล้วก็ดึงนะคะขับของเสียออกมาเช่นกันทุกคนสองอย่างนี้ทุกคนคิดดูนะคะ เนี่ยค่ะมันก็สามารถพิสูจน์ให้เราได้รู้ได้นะคะไม่ต้องแบบ ไม่ คลายความสงสัยว่าสมุนไพรที่ทานเนี่ยค่ะ เขาทำงานยังไงนะคะวันนี้นะคะกระจ่างชัดกับตัวเองแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเมื่อก่อนปีที่แล้วนะปุ้มกระจ่างตากระจ่างด้วยตาของตัวเองเพราะว่าพิสูจน์มาวันนี้ก็อยากจะมาทดสอบให้กับทุกคนดูนะคะนี่เลยนะคะสมุนไพร2ชนิดนะคะแล้วก็สามารถเปรียบเทียบกันได้นะคะว่าตัวไหนเป็นยังไงนะคะ นี่เลยทุกคนนะคะ แนะนำให้ทานนะคะ แนะนำให้ทานไม่ใช่ว่าอยากจะเชียร์ให้ทุกคนนะคะ ได้ซื้อสินค้านะคะ แต่ว่าเป็นสมุนไพรดีๆ ที่มีอยู่จริงนะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ได้มาตรฐานนะคะ ผ่านนะคะในระดับของ มีใบ certificate นะคะในการที่ส่งออกนะคะ ไปต่างประเทศเนี่ย3 ปีซ้อนนะคะทุกคน แล้วแต่ละปีที่จะได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ต้องผ่านหลาย ๆ อย่างนะคะ ต้องผ่านด่านหินมา แล้วก็กว่าที่จะผ่านอย.กว่าที่จะผ่านฮาลาลกว่าที่จะผ่าน GMP นะคะ ทุกอย่างนะคะมาตรฐานทุกอย่างนี่เคี่ยวเข้มมาก ๆ นะคะ แต่ครูวิพลนะคะ เจ้าของแบรนด์นะคะ ก็ไม่ยอมแพ้ค่ะทุกคนนะคะ ครูไม่ยอมแพ้เพราะครูมีหมุดว่าครูจะนำสินค้า ในบ้านนพเก้านะคะส่งออกไปยังต่างประเทศทุกคนแล้วตอนนี้ส่งไปยังต่างประเทศนะคะ70 กว่าประเทศแล้วนะคะ แล้วก็แบบ ชาวต่างประเทศเนี่ยชื่นชอบสมุนไพรนะคะ ของเราเนี่ยหนักมาก